ถึงตัวจะเล็กแต่ชอบเล่นใหญ่ เสริมเขาด้วยดีปลีสด ตกเตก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  ดีปลีสด ดีปลีสดต้อง นี่เลยครับ น้ำยาตาสังกะสี
ยุ่งยุ่ง
น้ำยาตาสังกะสีเสร็จก็ต้อง น้ำยาตา มายิ่งห้อย น้ำยามายิ่งห้อยเสร็จ น้ำยา ปรับปานุ่ม ฮะ น้ำยาปรับปานุ่มเสร็จ น้ำยา ครับ เจ๋ง จากนั้น วิธีเล่นเกมนี้ ต้องเข้าบ้านคนแปลกหน้า ถึงจะเป็นอันเสร็จพิธี ถ้าเราเข้าบ้านคนแปลกหน้า ดูนะครับ เราจะมา พิสูจน์กันว่ามันจะดีแค่ไหน ถ้าเข้าบ้านคนแปลกหน้า คนแปลกหน้าก็จะให้ลูกอม เห็นไหมครับ ทุกคนจำเอาไว้ อย่างเช่นบ้านเป็ดหลังล้านหลังเนี่ย นี่ฮะบ้านคนเก๋ บ้านพี่เท่า เราจะเข้าบ้านพี่เท่ากันนะครับ สวัสดีครับพี่เท่า อยู่ไหมครับ ไม่อยู่ละก็ ผมขอเข้าไปซื้อนม 2-3 โบนะครับ พี่เท่าเอ๋ย พี่เท่าให้อีกลิงนี้ พี่เท่าใจดีจัง อย่าบอกนะให้ทุกหลังเลย ไม่จับเข้าคุก แล้วมาดูบ้านนี้กัน บ้านนี้ อาจจะให้หัวเทียม หรือ น้ำ นมก็ได้นะ อย่างเช่นบ้านหลังนี้ ให้ทองก้อน 100% อ้าว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวถ้าบ้านหลังนั้น เดี๋ยว อ๋อเรามีทริคอยู่ครับไม่ให้จับเกงไม่ให้เขาจับเกงนะครับถ้าสมมติว่าเราอยู่นิ่งๆนะเราอาจจะโดนจับเกงก็ได้นะดูนะครับ เราจะโดนจับเกง นี่นะเราจะโดนจับเกงนะครับผม แต่ถ้าทุกคน ทำตามที่ผมบอกทุกคนก็จะได้ลูกอมประมาณ 8,000 ล้านกว่าเม็ดนะครับ จากเช่นผมตอนนี้ ผมมีประมาณ8 ล้านกว่าเม็ดแล้ว ดูนะครับ เลี้ยง แล้วก็ชิม วิ่งเร็ว โดดสูง บอกแล้วครับหนูหนูน้องน้องจำเอาไว้ให้ดีและนำไปปฏิบัติ นะครับ ถ้าทุกคนไม่อยากถูกจับเกงทุกคนก็ต้องใช้วิธีตามผม โดยการ วิ่งหนีและแย่งลูกอมออกมาจากกางเกงในนะครับผม แล้วก็ชิม เพื่อ นี่นะถ้าไม่อยากตบเกง นี่อยู่ตรงนี้นะฮะ กดวิ่งช้าง ไม่ถูกจับเกงฮะ แต่ถูกฆาตกรรม ต่อไปถ้าทุกคนอยากสร้างเรือ ทุกคนต้องสร้างด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่ม ก็คือเจ้านี่นะฮะ เราจะมาดูกันนะฮะว่าเราจะผ่านหรือไม่ ถ้าผ่านนี่พีคนะฮะ ไหนเร็วไหนเร็ว อันนี้มานี่ อันนี้คืออะไรนี่ What is it แล้วก็กังหันน้ำกังหันน้ำอยู่ไหน อัวโอโอโอทึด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 นะครับผมจะมาวิ่งเด็กนะครับเด็กดีเด็กดี ทึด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 อันนี้ใช้กับมันนี่ได้ไหมนี่ โอเคฮะ Let's go เบิ่ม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  What is this ไปแล้วครับจังหวะนี้ แต่ตัวเรานี่แหละไม่ไปแต่อนุมันไปแล้วบังคับมา อ้าวบังคับไม่ไปอีก reset ลาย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  ลาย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  ลอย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  สวัสดีครับผม เราจะมา รีวิว ลูกอม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what is this เอาไอ้งูไอ้เกไอ้เท่าเพื่อ โง่ไอ้เท่าไอ้ งู ไอ้เท่างูบนหลังคางูไอ้งูไอ้เท่างู ไอ้เท่ารู้จักไหม ไอ้ที่มันเรียกว่า เดี๋ยวเท่าจะต้องเจอดี เท่าต้องเจอผม อย่างแรกผมจะสอนทำนะครับทุกคนต้องวางเก้าอี้หนึ่งหน่วยแต่ทุกคนต้องปิดสวิตช์อันนี้ก่อนนะครับ ทุกคนก็เลื่อนมาด้านล่างแล้วทุกคนก็เอาเค้กมาหนึ่งหน่วย วางเอาไว้ จากนั้น ทุกคนก็เอาไอ้นี่วางไว้บนหัว ทุกคนก็ลบตรงนี้ ไอ้เท่า ไอ้เท่าเพื่อไอ้เท่าไอ้เท่าไอ้เท่า ขอบคุณมากนะเท่า พี่เท่า เท่าน้อยร้อยลีลา ขอบคุณมาก อี อยู่ได้ นี่นะครับซุปเปอร์มาริโอ เราสามารถทำให้หัวโบ้ง ได้นะครับมาเลยไอ้เท่าไอ้เท่า ไอ้เท่า ไอ้เท่าตาย ตูที่สัมปรานเชียปราช่วยเรื่องแกปราม ติ๊ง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  สวัสดีครับ และก็เราก็จะมาแกล้งไอ้เท่ากันนะฮะ โดยการ ยูมิกาตูยูโหด ยูและกาตูยูโหดมาตับเกิด มาตับเกิด รอ รอรอ รอ รอรอ เพื่อ โอเคต่อไป คิดจะต่อยไอ้เท่าได้แล้วเราจะมาต่อยไอ้เท่ากัน ไอ้เท่าจ๋าไอ้เท่าจะตายวันนี้ มาเลย ตามสบายอยากถูกต่อยใช่ไหม โบ้งโบ้งเราจะต่อยกัน มาไอ้ตูด ไอ้หน้าตูดมาต่อยนี่มา มันไปไหนแล้วครับทุกคนมาไอ้เท่าโดนต่อยมาเดี๋ยวกินลูกอมก่อน ไอ้เท่าโดนต่อยEP หน้ามาต่อยคนกันนะครับ EP นี้ต่อยไอ้เท่าก่อน ต่อยมา ตูมไปแล้วไอ้เท่าไปอวกาศ ไอ้เท่าบินไปอวกาศตกหลุมรักดาวจันทร์กันน่ะ ไอ้เฒ่า ไอ้เฒ่า ไอ้เฒ่าไม่โดน ไอ้เฒ่าใช้ฮาคิราชัน เนี่ย ไอ้เฒ่าบินได้ เฒ่ามาทำอะไรที่นี่ เฒ่ากินลูกอมที่ไอ้หันเอามาให้ได้นะเฒ่า โอเค Eat. If you eat too much, you get very fat now. The baby bacon is a giant man. If you eat too much, you get very fat.